สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2021 สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แอดมาลงเป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดมีต่อยอดให้ด้วยนะ พอเข้าใจสูตรของแอดแล้ว แอดมีต่อยอดให้นะคะ มีเทคนิคหลายๆเทคนิคเลยที่จะมาช่วยให้เราลงทุนได้นะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย ทีนี้พอได้สูตรของแอดมาแล้วนะคะ เลื่อนเห็นตัวเลขข้างล่างไหมคะ เลข1คือสูตรที่1 เลข2คือสูตรที่2 สูตรที่3เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ แอดจะมีอยู่ตอนนี้15 สูตรหลักๆนะคะ แต่ว่ามีต่อยอดให้มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ มีอีกเยอะแยะเลยที่จะใช้ในการลงทุนนะคะ ทีนี้เปิดสูตรที่1มาเท่านั้นนะคะ สูตรที่1ก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง12 15 สูตรเลยนะ ทีนี้เราจะลบจะอะไรในสูตรที่1ก็คือทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะลบเนาะ เราจะต้องเช็ครอบต่อรอบ รอบนั้นๆ วันนั้นๆนะคะ ทีนี้เห็นตัวเลขด้านซ้ายมือไหมเลข ตัวเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 เป็นเลข แอดให้ตั้งให้เป็นรอบนะคะ ก็คือมันมาอยู่แล้วกับเซลล์ Excel เนาะ สุดแอดนี่เป็นโปรแกรม Excel เล่นได้ในโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเล่นได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็จดลงในกระดาษก็ได้ แต่ละสูตรใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกัน ทีนี้ด้านหน้าสุดด้านซ้ายมือสุดนะคะ ด้านซ้ายสุดก็เป็นเลขนะคะ แอดตั้งให้มันเป็นมันมาจากโปรแกรม Excel นั่นแหละ ก็เลยให้เป็นรอบซะ เราจะได้ไม่ตกรอบ จะได้ไม่หลงรอบนะคะ รอบที่ปัจจุบันนี้คือรอบที่10 เราก็มากดตรงเลข10ใช่ไหมคะ รอบที่10มันออกอะไร ออกอะไรเราก็มาดู รอบที่10ออก8 4 6 3 2 เราก็พิมพ์ลง8นะคะ8 4 4 6 8 4 6 แล้วก็3 2 3 2นะคะ พิมพ์ให้ตรงนะ เพราะว่าแอดตั้งค่าไปแล้ว แล้วก็สูตรที่1นี้ก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง12สูตรเลย เราก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้แอดเช็คไว้ให้แล้ว แอดมีอยู่15สูตรเนาะ ตอนนี้เช็คไว้ให้คือสูตรที่4นะคะ สูตรที่4เข้านะ ทีนี้เข้ายังไง สูตรที่4นี้ เริ่มตั้งแต่รอบที่5เลยออก 9 2 1 8 7 สูตรที่4จะใช้3ตัวบนหลักหน่วยก็คือ1บวก3ตัวบนหลัก10ก็คือ2นะคะสำหรับคนที่จะเอาไปจดลงในกระดาษเนาะ1บวก2เท่ากับ3เราก็จะนับเพิ่มให้ได้5จำนวนนะคะ ก็จะมี3แล้วก็นับเพิ่มเป็น4เป็น5อันนี้เราต้องเพิ่มนับเพิ่มพิมพ์เองนะเพิ่มเองนะ3 4 5แล้วก็6แล้วก็7นะคะ เอา5จำนวนนี้ ไปเช็คนะคะ รอบที่6ออก4นะคะ4เดี๋ยวนะ รอบที่ 6 ออก 4 8 7 2 4 ตัวไหนเข้าบ้างเราก็จะทำสีแดงไว้นะคะ ก็เราเช็คแล้วก็จะมีเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 นะคะ 3 4 5 6 7 ตัวไหนเข้าบ้าง 3 4 5 6 7 7 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 2 ไม่เข้า 4 เข้าทำสีแดงไว้ คือเราจะเช็คให้สูตรนั้นๆเข้า 3 รอบติดเราค่อยลงทุนนะคะ ทีนี้จะลงทุนหลักไหนเราก็ต้องเช็คสีแดงนี่แหละเราทำเองนะ ต่อไปรอบที่ 7 เอารอบที่ 6 มาคำนวณนะคะ ใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวกหลัก 10 ก็คือ 7 บวก 8 เท่ากับ 15 นะ เพิ่มไม่ได้ 5 จำนวนก็จะมี 5 แล้วก็นะเพิ่มเป็น 6 เป็น 7 เราพิมพ์เพิ่มนะเอง หรือว่าใครเก่งแล้วก็ไม่พิมพ์เพิ่มเรานะเพิ่มเอา 7 แล้วก็ 8 แล้วก็ 9 นะคะ มาดูซิรอบที่ 7 ตัวไหนเข้าบ้าง รอบที่ 7 ออก 2 4 8 2 8 นะคะ เห็นไหมคะ 2 4 8 2 8 นะ 2 4 8 2 8 ตัวไหนเข้าบ้าง 4 เข้าไหม 4 ไม่เข้านะคะ ไม่มีนะ 8 มีไหม 8 มีนะคะ เนี่ย 8 ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางนะคะ สูตรของแอดเนี่ยเขาเรียกว่าสายปักเนาะ เป็นปัก เลขปัก ทีนี้ปักเนี่ยเอาไปรูด การลงทุนก็คือไปเอาไปกดรูดนะคะ กดรูดทีนี้จะรูดอะไร เราต้องเช็คก่อนว่ามันเข้าที่ตัวไหน หลักไหน จะเป็นปัก หน่วยบน หรือปัก 10 บน หรือว่าปักหน่วยล่าง หรือว่าปัก 10 ล่าง ก็ต้องมาเช็คนะคะ ต้องเช็คให้สูตรนั้นๆเข้า 3 รอบก่อน ต่อไปรอบที่ 8 เอารอบที่ 7 มาคำนวณเนาะ คำนวณแล้วก็คือเอา8บวก4ได้ นะคะ8บวก4ได้ 12 สูตรของแอดคำนวณให้หมดแล้ว เรามีหน้าที่นับเพิ่มเนาะ ได้ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นับเพิ่มเป็น 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ ใครเก่งแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มแบบนี้หรอก เดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ เพราะว่ายี่กีมี 1 วันมี 88 รอบนั่นแหละ รอบละห่างกัน 15 นาที เดี๋ยวมันจะลงทุนไม่ทันเวลานะคะ หรือใครจะเย็นๆ ค่อยๆเช็คก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปรอบที่ 9เรามาเช็ครอบที่ 8 ก่อน 7 4 เข้าไหม 4 เข้าไหมคะ 4 มีไหม 4 มีไหมมีทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราจะลงทุนหลักไหนเนาะ 9 เข้าไหมคะ 9 เข้าไหม มีไหมในนี้ ไม่มี 9 นะคะ 9 ไม่เข้า 7 เข้าไหม 7 ไม่เข้า 4 เข้าไหม 4 เข้าเจอแล้ว 3 รอบติดที่ปักหน่วยล่าง หรือเราจะเอาไปกดก็คือไปกดที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ ระบุตัวเลขทีนี้ระบุก็คือรอบที่ 7 เนาะ เอารอบที่ 9 เอารอบที่ 8 มาคำนวณนะคะ คำนวณแล้วได้ 13 คำนวณก็คือเอา 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 9 บวก 3 ตัวบนหลัก 10 ก็คือ 4 9 บวก 4 จะเท่ากับ 13 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นะเพิ่มเป็น 3 แล้วก็ 4 5 6 และก็ 7 นะคะ รอบเราก็จะลงทุนที่ปัก หน่วยล่าง หรือเอาไปกดที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ ก็จะเอาเลขอะไรไปกดเอาเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 <coughs> เอาไปรูดนะคะ ไปรูด 2 ตัวล่างรูดหลัง ไปกด รอบที่ 9 ออก 7 1 9 0 6 นะคะ 0 7 1 9 0 5 นะคะ 5 5 มีไหมเราเช็คไป 5 มีนะคะ แปลว่าเราก็ได้นะ ต่อไปรอบที่ 10 เอารอบที่ 9 มาคำนวณ จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวกหลัก 10 นะคะ ก็คือ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 3 4 ใครชำนาญแล้วไม่ต้องพิมพ์นะคะ เสียเวลาเรานับเพิ่มเอาเลย นับนิ้วเพิ่มเอาเลย รอบที่ 10 นะ เราไปลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ หรือเรียกว่าปักหน่วยล่าง เอาเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 ไปรูดนะ เอา 5 ตัวนี้ไปรูดก็จะได้ 50 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทก็จะใช้ทุน 50 บาท ยี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 90 ลบต้นทุนก็ของเราคือ 50 บาทกำไรคือ 40 บาทนะ ทีนี้เราสามารถลดต้นทุนให้มันเหลือ 4 ตัว เราจะเอาไปรูดก็ได้แค่ต้นทุนแค่ 40 บาทนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทเนาะกำไรก็จะเพิ่มขึ้นอีก ก็เราก็ต้องดูที่ทางว่าเราสามารถตัดออกด้านหน้าสุดตัวเลขแรกหรือว่าตัวเลขสุดท้ายนะคะ เราก็ลองเช็คดูสถิติย้อนหลังว่ามันเป็นยังไงนะ สามารถตัดลดต้นทุนได้นะ อ่ะรอบที่ 10 ออก 8 4 6 3 2 2 เข้าไหมคะ เข้านะคะ 2 เข้าก็ทำสีแดงไว้ ก็ลงทุนได้นะคะลงทุนได้เลย 3 รอบแรกนี้สรุปก็คือว่า 3 รอบแรกนี้ 3 รอบแรกเช็คสูตร หลังจากนั้น 2 รอบนี้ลงทุนนะคะแอดแนะนำว่าลงทุนแรกก็คือพอพักเช็คสูตรนะ เพราะว่ายี่กีจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้ามันตกรอบที่ลงท้ายด้วยศูนย์เช่นรอบที่ 10 20 30 40เนี่ยคือเขาจะมีรอบของการเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะ เราก็ต้องมีเทคนิคมีหลายๆ สูตรเข้ามาช่วยกันในการลงทุนนะคะ ในการที่จะได้ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะ ทีนี้แอดก็เช็คมาแล้วแต่ว่ามันก็หลุดไปแล้วมีอยู่หลายสูตรด้วยกัน นะคะ สูตรที่ 8 นี้ก็หลุดไปแล้ว เข้า 3 รอบ รอบที่ 4 หลุดนะคะรอบสูตรที่ 9 ก็เหมือนกันเข้า 3 รอบนะคะ รอบที่ 4 หลุด สูตรที่ 10 เข้า 3 รอบแล้วก็หลุดนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ